สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันอีกแล้วกับช่อง งานแบ่งปันออนไลน์นะคะ งานของเราก็ง่ายๆค่ะ ก็แค่กดติดตาม กด Subscribe กดดูแค่นี้เองค่ะ คือในคลิปนี้เรา จะมา แจกอั่งเปากันนะคะ ถ้าใครสนใจก็กดไลค์กด Subscribe กันได้เลยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจรับอั่งเปาก็อยู่ใต้ลิงก์นี้เลยค่ะ อ่านรายละเอียดแล้วก็กดรับอั่งเปาได้เลยค่ะ ขอให้ โชคดีกันทุกคนนะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ